ถามว่าทำไมนักวิชาการถึงไม่เห็นด้วยกับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในช่วงนี้นะครับ ข้อหนึ่งก็คือว่าเวลาจะแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจต้องแจกในช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัวหรือกำลังขาลง แต่ตอนนี้เศรษฐกิจมีแนวโน้มขึ้นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องแจก ข้อที่ 2 ก็คือว่าเมื่อไม่จำเป็นต้องแจกแล้ว เมื่อได้เงิน 10,000 บาทมา ตัวทวีคูณจะเป็น 5 เท่าอย่างที่เขาบอกจริงหรือเปล่านะครับ เงินจะหมุน 5 รอบ อันนี้ก็ไม่จริงนะครับ แบงก์ชาติให้ตัวเลขมาแค่ 0.4 เท่าเท่านั้น ยังไม่ถึง 1 เท่าเลยทำไมเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็เพราะว่าสมมติคนจะกินก๋วยเตี๋ยวอยู่แล้วเนี่ย ได้เงินดิจิทัลมา ก็เอาเงินดิจิทัลมาจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยว ไม่ต้องควักเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าของ GDP ก็ไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยเพราะมันเท่าเดิมนะครับเขาจะกินยังไงก็กินอย่างนั้นอยู่แล้ว ข้อที่ 3 ก็คือทำไมต้องใช้บล็อกเชนนะครับบล็อกเชนเป็นอะไรที่ช้ามากๆ แล้วเมื่อคุณแจกเงินให้ 56 ล้านคนใช้พร้อมๆกัน คิดดูว่าจะมีปัญหาขนาดไหน แต่ถ้าบล็อกเชนที่คุณบอกว่าจะไม่เป็น decentralized จะเป็น centralized แทน ไม่ต่างอะไรกับเป๋าตังเลยนะครับ จะใช้บล็อกเชนทำไมใช้เป๋าตังแทนก็ได้ ไม่ต่างกันเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดใช้เงินมานั่งสร้างแอปเพิ่มอีกเป็นหมื่นล้านบาท โอ้โห คิดไม่ออกเลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แค่หลักพันล้านก็ถือว่าแพงแล้ว ข้อที่ 4 ดอกเบี้ยนะครับ ดอกเบี้ยตอนนี้สูงมากๆ ดอกเบี้ยสูงเกิดจากดอกเบี้ยของสหรัฐนะครับพุ่งสูงขึ้นมากๆ เมื่อ 3-4 ปีที่แล้วเพิ่ง 0% 0 นิดๆ ตอนนี้เกือบ 5% นะครับ แล้วอะไรเกิดขึ้น ดอกเบี้ยไทยก็จะเพิ่มขึ้นเหมือนกันนะครับ กู้เงินมาก็คือภาระใช้ค่าใช้จ่ายทั้งนั้น แล้วก็คือเงินคนไทยนะครับที่จะเอามาชำระหนี้ อันนี้คือสิ่งที่แบงก์ชาติไม่เห็นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ